โอเค เพิ่มอีก โอ้โห
โลโล ไมโครโฟนมีทั้งหมด4ตัวนะฮะลูกสามารถมาใช้ตรงนี้ได้นะฮะ
ผม โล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  โล test 1 2 3โอ้โหซ้อมมันหนักมากจำได้ขนาดนี้
ผมเพิ่งซ้อมเมื่อกี้เลย
เริ่มเลย อย่าไปบอกเขาสิ ช่วยขนาดนี้ เริ่มเลยครับ
โอเคครับผม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในเรื่องแจ๊คผู้kaยักษ์นะครับ
ฮะ เอา อะไรวะ
พ่อของแจ็คนะครับ
พ่อของแจ็ค
ได้ถูกสังหารอย่างปริศนานะครับ
อ๋อ
ตัดภาพเหตุการณ์มาในปัจจุบันนะครับ
บ้านเพื่อนเรียกบ้านแล้ว เรียกซะดังเลย มาแสดงหน้ากองไฟลูกอย่าไปแสดงข้างหลัง
แจ็คและแม่นะครับผม
เดี๋ยวไม่ได้ฟังเลยแสดงหน้ากองไฟฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งหน้าท่านประธานตรงนี้ ได้
แจ็คเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านที่แสนอบอุ่นนะครับ
แจ็คใส่เสื้อดำนั่นเอง แม่เสื้อขาว
ในวันหนึ่งนะครับแม่ได้วานให้แจ็คนำวัวไปขาย2ตัวนะครับ
นำวัวไปขายไหนวัว
นี่ครับ2ตัวนี้ครับ
อ๋อ นี่วัวเนี่ยวัวเดินสองขาแล้วเนี่ยวิวัฒนาการดีมากเลย
อ๋อใช่ครับ
ครับผมแจ็คก็ได้นำวัว
แจ็คนำวัวมาขายที่ตลาดนะครับ
ไป ที่ตลาดโมโอ้ยเสียงใช่เลย
ขายกับพ่อค้าคนแรกเขาก็ไม่เอานะครับ
พ่อค้าแว่นไม่เอานะครับ
ขายกับแม่ค้าคนที่สอง
ก็
ก็ไม่เอา
ไม่เอาทำไมอ่ะ
ขายกับแม่ค้าคนที่สามเขาก็ไม่เอาครับ
ก็ไม่เอาเอ๊ะ
ซึ่งเหตุผลที่เขาให้นะครับ
ทำไมอ่ะ
มัน ค่อนข้างที่จะ
อ้วนเกิน
แพงเกินไปนะครับ
อ๋อมันแพงเกินไป
ใช่ครับ
ขำยากเหมือนกันนะข้างหลัง
ต่อมานะครับได้มีชายชราคนหนึ่งนะครับ
ชายชรา นี่คนที่คือชายชราเนี่ย
เขาได้เดินเข้ามายังตลาดนะครับผม แจ็คได้นำวัวมาขายและได้เล่าเรื่อง เหตุการณ์ที่พ่อของเขาตายให้กับชายชราฟังนะครับ
อ่าฮะ
ชายชราก็รู้สึกเห็นใจแจ็คนะครับ
เหมือนละครใบ้กันเลย
จึงได้ทำการ
ทำการ
ซื้อวัวมาโดยจ่ายเป็น เมล็ดถั่ว3 เมล็ดแทนนะครับ
อ๋อ ชายแก่ก็ให้เมล็ดถั่ว3 เม็ด แลกกับวัว2 ตัว วัวพ่อกับวัวลูก
Yes
และแล้วแจ็คก็
หลังจาก
หลังจากนั้น
นั้นครับ แจ็ค
ฮะ
นำเมล็ดกลับไปให้แม่ดูแม่โกรธมากจึงปาเมล็ดออกนะครับ
แม่ โกรธมาก ไปนอกบ้านโอ้โหแล้วนี่คือใคร ไม่รู้
แจ็ครู้สึกเสียใจจึงได้รีบเข้าไปนอนในห้องนะครับ
เสียใจก็รีบเข้าไปนอนเลย อ๋อนอนร้องไห้ในบ้าน
เมื่อแจ็คตื่นมาในตอนเช้านะครับ แจ็คได้พบกับต้นถั่วปริศนา
โอ้โหต้นสูงใหญ่มากอย่างกับเสาไฟฟ้า
ว้าว แจ็คได้ออกมาจากบ้านครับ
แจ็คตกใจโอ้โห
ก่อนที่เขาจะลองปีนขึ้นไปบนต้นถั่วนั้นค็รับ
โอ้โหแจ็คระวัง แจ คระวังก้านถั่วตรงนั้น ปีนดีๆ แล้วนี่คือใครวิ่งเข้าไป
แจ็คปีนขึ้นไปจนถึง
แจ็ค มีกลิ่นแปลกๆหรือเปล่าแจ็ค
เมฆนะครับ
อ๋อ สงสัยถั่วจะเน่า
เมื่อแจ็คปีนขึ้นไปถึงเมฆแล้วแจ็คได้พบกับ ยักษ์ตนหนึ่งที่นอนอยู่ในปราสาทของตน
โอ้โหแสดงเหมือนยักษ์มากเลย
เขาเข้าไปสังเกตยักษ์แป๊บหนึ่งก่อนที่จะมาดูที่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นครับมันคือเป็ด
มันคือเป็ด
ที่ออกไข่เป็นทองคำครับ
เอ้ยโอ้โห อันนี้ออกไข่หรือตด อ๋อออกไข่ออกมาเป็นไข่ทองคำ
แจ็คเห็นอย่างนั้นครับจึง
โอ้ ย
ต้องการจะขโมยเป็ดตัวนี้เพื่อทำให้ชีวิตของแจ็คและแม่ของเขาดีขึ้นครับ
ฮะเดี๋ยวนี้ บาทละเกือบ 80,000แล้วนะ
อยู่ๆยักษ์ตื่นขึ้น
ยักษ์ตื่นขึ้น ด้
อ้าวแจ็คแย่แล้ว
วยความโกรธ
ด้วยความโกรธ
เฮ้ย
ยักษ์วิ่งไล่แจ็คครับ
โอ้โหยักษ์
แจ็ควิ่งหนีครับ
น่ากลัวมาก โอ้โหยักษ์
แจ็ควิ่งไปวิ่งมาครับอยู่ในปราสาท ก่อนที่จะวิ่งออกจากปราสาทแล้ววิ่งไปที่ต้นถั่วครับ
ฮะ ครับผมปีนไปยังต้นถั่ว
แจ็คกระโดดลงมาต้นถั่วขาไม่หักครับ
ครับแล้วยักษ์ยังไงต่อ
ยักษ์พยายามปีนตามลงมาก่อนที่แจ็คจะใช้
ปีนตามไต่ลงมาเรื่อย
ขวานตัดต้นถั่วครับ
ๆฟับเขาให้ขาดไม่ทีเดียว
ยักษ์ร่วงลงมา ยักษ์ตายทันทีครับ
เรียบร้อย ยักษ์ตาย
แจ็คกดอีโมดครับ
ถั่ว
แจ็คขำ
แจ็คขำหน่อยแจ็คขำหน่อย
ครับ
หัวเราะด้วยความสะใจเป็ดอะไรวะน่ะ
หลังจากนั้นครับ
อ๋อห่านเอ้ยมันชื่ออะไรนะเป็ดหรือห่านนะเมื่อกี้
เป็ดครับ
เป็ดครับเป็ด
แจ็คได้นำเป็ดกลับไปให้แม่ดูที่บ้านครับ ทำไมต้นถั่วออกแบบนี้
อุ้ย
แม่ตกใจครับว้าว
แม่ตกใจอย่างนั้นเลยเนี่ย
แม่ดีใจมากที่แจ็คได้นำ
ไข่ทองคำ
เป็ด ที่ออกไข่เป็นทองคำกลับมาครับ
อ่าฮะ
แจ็คกับแม่จึงได้นำเป็ดตัวนี้ไป ขายที่ตลาดครับหมายถึง
ไปขาย เอาไข่
ขายทองคำ
ไปขายทองคำเอาไข่อะไรวะเอาไข่ทองคำไปขายที่ตลาด
เอาทองคำไปขายที่ตลาดครับ
โอ้ มั่วกับแปลพร้อมกันแล้วเนี่ย ยังไงต่อไปขายที่ตลาดเอาไปขายไข่
หลังจากนั้นเมื่อแจ็คขายเสร็จแล้วชีวิตของแจ็คก็ดีขึ้นขอบคุณครับ
Yes เดี๋ยวนี่จบแล้วเนี่ย
ใช่ครับพวกเรา ตัดบทครับ
บอกตรงนู้นครับบอกตรงนู้น มีข้อคิดไหมครับ
สำหรับข้อคิดในเรื่องนี้นะก็ ถ้าขายทองชีวิตจะรวยครับ
โอ้โห เพิ่งนึกเมื่อกี้เลยนี่หว่าโอเคขอเสียงปรบมือให้2/5เยี่ยมมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไม้ตั้งไว้บนสแตนนี่เลยลูก ครับผม วางไว้เลยครับ